สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Modern Combat ไฟว์ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมแนว FPS ในตำนานเลยก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็มีข่าวร้ายเกี่ยวกับเกมนี้มาบอกทุกคนนะ คือล่าสุดเกมนี้ก็โดนนำออกจาก Play Store แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยนะ และผมก็อยากจะเก็บเกมนี้ไว้เป็นความทรงจำเพื่อใครที่คิดถึงเกมนี้ก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นในเรื่องนะ ผมก็จะกดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคมา ไปไปไป let's go let's go บุกบุกบุก move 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 คือแบบทหารทั้งเรือนี่มีแค่นี้เองเหรอเนี่ย <laughs> คือเราบุกมาแค่ไม่กี่คนเองนะครับ โอ้โหยิงไปครับ อือหือ โอ้โหศัตรูเยอะจัด เรียบร้อย ล่วงไปสามเฮ้ยลบก่อนลบก่อน เออใจเย็นเพื่อน ซึ่งชื่อของเราก็มีชื่อว่า Walker นะครับ โอเค โอ้ศัตรูเยอะจัด คือถ้าพูดถึงเกมแนวยิงปืนหรือว่าเกม FPS ในปัจจุบันเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเกมออนไลน์นะครับ คือเกมที่มีในเรื่องเนี่ยก็ถือว่ามีค่อนข้างน้อยนะ เฮ้ย มาอีกแล้ว เอาระเบิดไปกิน ว่าไง บูม เรียบร้อยครับ slow motion เรียบร้อยแล้วยัง โอเค area clear เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่แล้วนะครับ โอเค เราสามารถหยิบอาวุธศัตรูมาใช้ได้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่เอาดีกว่า โอ้ย สวยเลยเพื่อน อย่างโหดครับ โอ้โห มีการโยนทิ้งด้วย โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการเหลือเกิน โอ้โห มามามา ดูเหมือนว่าข้างบนจะมีป้อมปืนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเค เราก็จะต้องระวังนะครับ เฮ้ย อันนี้รถถังฝั่งเราหรือเปล่า สวย รถถังมาช่วยเราแล้วนะครับ รถถังจิตเมืองนนท์ <laughs> โอเค นอกเรื่องแล้ว พยายามหลบหลังรถถังไว้นะครับ กระสุนมันก็จะไม่โดนเรานะ โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้รถถังโดนระเบิด เรียบร้อยเลย โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่มีรถถังเราก็อยู่ได้ มา จัดมา มาเฟียไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะ โอ้มาเยอะจัดเลย อืม มามามา นี่เอามีดกระซวกเลย ไปต่อครับ ทางเคลียร์ เออ ข้างบน มา โห มาเยอะจัดเลย ก็มาดิครับ เฮ้ยหลบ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  ยิงโหย ยังไงครับ สวย นี่โอ้โห <laughs> ยิงไม่ตายสักที คือไม่ใช่อะไรนะครับ คือผมยิงไม่ค่อยโดนนะ มาครับ อันนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อ๋อให้เราบังคับรถบังคับนะครับ เฮ้ยคือแบบนี้ก็สบายเลยดิ <laughs> คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ คือบังคับแค่รถบังคับอย่างเดียวนะ ดูสิครับ อย่างโหด คือโหดกว่าเราไปลุยเองอีกนะครับ เอาตรงผมคิดว่าไม่ต้องใช้คนแล้วนะครับ คือใช้รถบังคับดีกว่า โอ้ดูดิ อย่างโหดอะ โกงจัดๆเลยนะครับ คือศัตรูฝั่งตรงข้ามนี่ทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับ ดูดิ โอ้โห เอ้ยไม่ใช่ ดีนะครับ ดอกเมื่อกี้ไม่โดน โอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่เอ้ยดูเหมือนว่าเครื่องจะพังแล้วนะครับ โอ้โหศัตรูมาเยอะเกินเรียบร้อย <laughs> โอ้โดน missile เต็มๆเลยนะครับ ไม่เป็นไร ลุยเองก็ได้ โอ้ดูดิ
Walker,
กราฟิกอลังการจัด
a diplomat was able to make a call from inside the conference center.
ไปไปไป let's go อือหือ
They've taken over the whole facility.
ไปครับ อืม เร็วเพื่อน โอ้วิ่งช้าเหลือเกิน ไปเพื่อน เปิดประตูเลย ทีบ เอายังไง เฮ้ย เฮ้ย โดนลอบโจมตี นี่ โอ้โห บล็อก ยังไง มัด มัด เขาโอ้โห นึกว่าตะวันฉายมาเองนะครับ โหดจะจัด ไปเลยเพื่อน วอลเกอร์ โย่หวัดดี โอ้หวัดดีเพื่อน เอ้ย แล้วเพื่อนเราไม่ฆ่าศัตรูที่แบบเหลืออยู่เหรอ คือผมงงเลยนะครับว่าทำไมเพื่อนเราไม่ฆ่าศัตรูตัวเมื่อกี้นะครับ แม่ ยังไงเนี่ยเพื่อน กว่าจะติดระเบิด สวย ยิงไปครับ โอ้โห เยอะเกิน อืม ขว้างระเบิดไปแล้ว บูม มา ลุยครับ บวกเลยครับจังหวะนี้ เออ จะตาย จะตาย หลบก่อน หลบก่อน <laughs> เกือบตายนะครับ โอ้มีโดรนมาช่วยเราด้วย โดนฝั่งเราโหดจัดนะครับ ศัตรูตายมาเลยเอา โดนสอย มา ยังไงครับพี่ เรียบร้อยครับผม โผล่หัวมาก็ headshot เลย เลยขโมยขโมย ยังไงพี่ เรียบร้อย เรียบร้อยไปครับ ก็มาดิ โห โห เออ คือศัตรูเยอะจริงนะครับ มาทุกทิศทุกทางเลย เรียบร้อยไปครับ ไม่ตายสักที โอเค อือหือ สวย วอลเกอร์ อืม ให้เราทำอะไรต่อเนี่ย โอเค อืม โอ้โห ไฮเทคจะจัดนะครับ บูม โอ้โห ทิ้ง missile ไปต่อครับ โอ้โห มันเหลือเกิน เอ้ยเพื่อน
Move up the road and link up with Lieutenant.
ทำไมนายไม่ไปกับเราเนี่ย โอ้โห คือแทบทั้งเกมนะครับ คือลุยแค่สองคนเองนะครับ อะไรจะโหดขนาดนั้น ผมคิดว่าถ้าลุยคนเดียวนี่น่าจะเป็นแลมโบ้แล้วนะ
After that, move to extraction.
เกมนี้มันก็จะมีฉากขี่รถแบบนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ขี่รถนะครับ คือเราอยู่บนรถแล้วก็ยิงศัตรูนะ คือแบบภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับ โอ้โห ศัตรูมาแล้ว โอ้โห เครื่องบิน <laughs> หมดแต่พูดนะครับ โอ้ย มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว หนีแล้ว หนีแล้ว คือเท่าที่ผมเล่นเกมนี้มาเนี่ย ผมชอบฉากนี้มากๆเลยนะครับ คือมันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะ เอ้ยเอ้ย ยังไง ยังไง ยิงไปครับ นี่ โห เท่จะจัด slow motion โอ้โห โอ้ มันเกิน ไปต่อครับ บูม หืม ระเบิดภูเขาเผากระท่อม โอ้โห วิวสวยเหลือเกิน ไม่น่ามาลบกันเลยนะครับ มา โห ยิงครับ เรียบร้อยครับ ล่วงไป <laughs> โหจะจัด โอเค วอลเกอร์ ยาฮู โอ้โห สุดเกิน โอเค ไปครับ ลงรถ ลุยต่อ นั่นไงเรียบร้อย โอ้โห ศัตรูเยอะจะจัด <laughs> อืม นี่แล้วขับรถไม่ได้แล้วเนี่ย ขับไม่ได้แล้วนะครับ ยิงไป โอ้โห อืม ยังไงครับพี่ คิดว่าจะรอดเหรอครับ <laughs> มา ปืนไม่ต้องใช้แล้ว ใช้มีดนี่แหละ ทางเคลียร์หรือยัง เหลืออีกหนึ่ง สวย เรียบร้อยไปครับ อืม ยังไงเพื่อน ทางเคลียร์แล้ว
Shit! Check out this anti-air battery. Even the U S military doesn't have these.
อื ม
I got this one.
อืมเพื่อนทำอะไรเนี่ย อ๋อ ทำลายรถคันนี้นะครับ สวย
Okay, they know we're here.
ไปต่อ ศัตรูมาละ เรียบร้อยไปครับ มาทำไมล่ะไอ้บ้านนาละนวลน้อง มายืนยิงผีทำไม เฮ้ย แล้วมายืนตรงนี้ทำไมเนี่ย โอ้โห ไปครับ สวย อืม
Regroup! Let's go! Night! Area is too hot! We need air support!
โอ้โห เยอะเกิน นี่เอาระเบิดไปกิน
Let's locate and eliminate the anti-air!
เรียบร้อยไปครับ Let's go let's go ก็มาดิครับ อืม มาเยอะแบบนี้ยิ่งชอบเลย อืม มา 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 เออ ใจเย็นใจเย็น <laughs> คือผมใกล้จะตายแล้วนะครับ คือถ้าไม่หลบนี่ผมตายเลยนะ อือหือ เกมนี้มันก็จะให้อารมณ์คล้ายกับเกม Call of Duty กับเกม Battlefield เลยนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้มันก็น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Call of Duty นะครับ คือมันก็ดูคล้ายๆกันเลยนะ ก็มาดิครับ ยังไงครับเนี่ย โอ้โห เอ้ย เอ้ย Take cover โอเค โอ้ เกือบตายเลยเมื่อกี้ ไม่น่าห้าวเลยนะครับ อือหือ ยังไง เรียบร้อย โอเค หลบก่อน เผื่อศัตรูมันมาอีกนะครับ อืม เพื่อนเรานี่ไม่มีการแบบตายหรือว่าอะไรอะไรเลยนะครับ ดูดิ <laughs> โอ้ เพื่อนเราเท่จัด นี่ ดูดูดู โอ้โห เพื่อนเราไม่เคยตายนะครับ ไม่ว่าจะโดนยิงเท่าไหร่นะ โดนยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะครับ เฮ้ย อาร์ พี จี สวย อืม ให้เราทำลายป้อมปืนนะครับ เรียบร้อย ระเบิดไป
Make your way to the hotel for extraction. Your team
ไปต่อครับ
is needed at the site of the conference.
อืม let's go โอ้ฉากนี้คืออย่างสวยเลยนะครับ คือผมชอบฉากนี้มากๆเลยนะ มันก็จะมีพวกเงาต่างๆบนพื้นนะครับ ผมคิดว่ากราฟิกภายในเกมนี้เนี่ยก็ดีกว่าบางเกมในปัจจุบันอีกนะครับ ถ้าพูดถึงเกมแนวเดียวกันนะ เรียบร้อยครับ โผล่หัวมาทำไม <laughs> โผล่หัวมาปุ๊บ headshot เลยนะครับ อืม เรียบร้อยไป ข้างบน โอ้เยอะจะจัดเลย โอเค ผมไม่ไหวละ <laughs> อ่า ซื้อเกราะนะครับ โอเค อืม เอาระเบิดด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้มันเป็น แฟลชเนาะ โอเค เอาแฟลชก็ได้นะครับ มาพร้อมแล้ว พร้อมลุย นี่มาดิ มีเกราะแล้วอะ นี่ออกไป อืม นี่โดนแฟลชเข้าไปครับ เรียบร้อยเลย มองไม่เห็นนะดิ โอ้โห ยิงพวกเดียวกัน อือ ตอนนี้เพื่อนเราก็เริ่มมาแล้วนะครับ เอาเอายังไงเพื่อน <laughs> โอ้ เมื่อกี้เพื่อนเราโดดติดประตูนะครับ เอายังไงเอาบั๊กเหรอ เออเอ้ยไม่ใช่เพื่อนเรานะครับ มันคือศัตรู เออเจนดิ โอเค คว้าระเบิดแฟลชไป อืม เรียบร้อย ก็มาดิครับ โอ้โห มาเยอะเหลือเกิน โอ้ ผมก็เกือบตายหลายรอบแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ตายสักที อืม ทำบุญด้วยอะไรเนี่ย โอ้ ข้างบนก็มีข้างล่างก็มี มาทุกทิศทุกทางเลย โอ้โห มาเยอะจัด ก็มาดิครับ เรียบร้อยไป <laughs> แล้วคือตายท่านี้เลยเหรอ โอ้โห ท่าตายชิวจัดนะครับ เรียบร้อยไป มาเพื่อน เร็วเร็วเร็ว ไปครับ
Walker, the mercenaries have locked down the conference center.
คือเกมนี้เขาใส่ใจรายละเอียดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ
Indicating that the S G S mercenaries plan to execute him.
ยังไงครับฉากนี้ นี่เอาปืนกระแทกไปต่อย ล็อกคอ ล็อกคอแล้วก็ยิง เท่จัดๆครับ นึกว่าจอห์นวิกมาเอง แล้วประเด็นคือเพื่อนเรายิงอย่างแม่นด้วยนะครับ
Isn't gonna unfuck itself.
Watch out!
เรียบร้อยครับ เครื่องบินเราโดนสอย สงครามก็ยังดำเนินต่อไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.